สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมพวกเราเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ได้ขนมเส้นขนมเส้น กับไอ้นี่ <coughs> น้ำไอ้ อิหยังเขาเอิ้นแกงไตปลาพี่น้องราดเลย แกงไตปลาพี่น้อง ราดท่วมๆเลย ซื้อเขาเจ้ามาดอกพี่น้องซื้อเขาเจ้ามาครับ โอเค มีเสียงลมเสียงหยังแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ได้แคบหมูพี่น้องได้แคบหมู ได้ คอไก่ทอด ถั่วถั่วลวกแล้วพี่น้อง ไอ้นี่ก็ลวกแล้วไอ้ถั่วงอก มีนี่ผักสด ไอ้ผักกาดขาวพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง มันเป็นข้าวปุ้นนี่ไหมพี่น้องข้าวปุ้นแห้งไหม ที่ว่าแบบแห้งที่ว่ามาแช่น้ำแล้วก็ต้มอย่างนี้พี่น้อง มามาพี่น้องมาโอ้เป็นตะครับเผ็ดบ่บ่ ไอ้แกงนี่ก็ซื้อกับเจ้ามาพี่น้องแกงไอ้ ไตปลา มามาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกัน ชิมน้ำก่อน อืม ได้อยู่พี่น้องได้อยู่แกงไตปลา <coughs> มามาพี่น้องมา หมดบ่ดอกพี่น้องคือส่งหลายจ้ะ บ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อหลายโพด มื้อนี้ลมสิวๆมีแดดออกพี่น้อง หมาหน่อยก็หลายพี่น้อง <coughs> งองแงงงองแงงอยู่นั่นน่ะเสียงหมา แปดตัว เพิ่งคลอดใหม่ โอ้พี่น้อง <coughs> เกือบบ่หมดเหลืออยู่หน่อยนึง เผ็ดจัดจ้านอยู่พี่น้อง เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จังไดก็ได้ <coughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเก่าเลยพี่น้องทั้งช่องแก่นกินชมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องก็แกง ไตปลากินกับขนมเส้นขนมจีนบ้านเฮานี่พี่น้องแซ่บๆคือเก่า ขอบคุณขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องจากลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ